ทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน spawn พวกเครื่องบินหรือว่ายานบินต่างๆนะครับผม ซึ่งMad City Chapter 2นะครับมันไม่สามารถ spawn จากตรงนี้ได้แล้วนะครับเห็นเปล่า นะครับมันไม่สามารถ spawn จากตรงนี้ได้แล้วนะตรงนี้นะครับจะ spawn ได้แค่รถกับเรือนะครับ รถกับเรือนะโอเค ถ้าคุณเป็นตำรวจนะครับผมคุณสามารถขึ้นข้างบนนะครับขึ้นข้างบนมาตรงนี้เลยนะ นี่นะครับคุณสามารถ spawn เครื่องบินได้ตรงนี้เลยนะครับผมเห็นเปล่า โอ๊ยติดโอเคคุณสามารถขึ้นมา spawn ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะ spawn ได้แค่เฮลิคอปเตอร์นะแล้วก็จะมี UFO นะ โอเค ถ้าคุณอยาก spawn มากกว่านี้นะครับผมคุณก็ไปที่นะครับสนามบินเลยนะเดี๋ยว คุณก็ให้คุณไปที่สนามบินนะครับผมซึ่งสนามบินเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเราตรงไปนะครับเห็นเปล่าตรงใหญ่ๆพื้นที่ใหญ่ๆตรงนี้ครับสนามบินนะให้ทุกคนไปที่ตรงนั้นนะครับผม โอเคขออนุญาตขับไปแป๊บนึงนะ พอถึงสนามบินแล้วนะครับให้ทุกคนขับไปในสนามบินเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว นี่นะครับขับไปจอดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ spawn เครื่องบินนะครับพวกเจ็ตต่างๆนะครับผมที่อยู่ในสนามบินนะก็สามารถมา spawn ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับกดปุ่มเหลืองๆให้นะประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็จะมี ที่ spawn ไว้1จุดนะครับผม เดี๋ยวนะโอเค ตรงนี้ก็สามารถ spawn ได้นะครับ เดี๋ยวเลย ตรงนี้นะครับก็สามารถ spawn ได้นะครับจะเป็นเฮลิคอปเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการ spawn นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับใน Mad City Season 2นั่นเองนะครับไม่ใช่ใน Mad City Chapter 2นั่นเองนะครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนปล้นที่ต่างๆนะครับใน Mad City Season 2ใน Mad City Chapter 2นะครับผมโอเคบ๊ายบายเว้ยเว้ยเว้ย เอาตายเลยนั่นโอเคบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย